สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกสมลวิเศษอนุพงศ์ค่ะ ในรายการ Gift Winner เพื่อคุณเป็นที่หนึ่ง ทาง Giffarine Channel แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะ ดิฉันมีผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise คนเก่งค่ะ ท่านจะบอกกับเราว่า การทำธุรกิจการทำงานให้สนุกนั้นทำให้มีความสุขและทำให้รวยได้อย่างไรค่ะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณขจร กำราบภัย ผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พลังใจมันต้องสร้างคนครับ ความอดทนมันต้องสร้างความสำเร็จนะครับ ฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีพลัง ทั้งกายทั้งใจแล้วไม่อยากที่จะทำแล้วอะไรก็ช่วยท่านไม่ได้ ที่สุดครับตัวคุณ สำคัญที่สุดของชีวิตใครก็ช่วยคุณ ให้สำเร็จไม่ได้ในชีวิตครับถ้าคุณไม่ต้องการความสำเร็จมัน จริงไหมครับ เงียบกริบเลยนะครับ และใครก็มาขวางคุณไม่ได้เช่นนะถ้าคุณปรารถนาอยากจะสำเร็จ วันนี้ตอกตะปูสักหนึ่งดอกปักทีเดียวนะครับเปรี้ยงทีเดียวเนี่ยท่านเอาผ้ามาแขวนท่านเอาอะไรมามัด อีกไม่นานหรือว่าครั้งสองครั้งมันก็จะหล่น เช่นเดียวกันวันนี้กิฟฟรีนครับ เราตอกย้ำเข้าไปบ่อยๆเหมือนตะปูให้แน่นให้แน่นให้แน่นเหมือนผมครับตอกจาก Gold Star Mercury Jupiter Venus Saturn Paradise และขึ้นมา Executive Grand และ Grand Paradise และ Diamond Grand Paradise ตอกเรื่อยๆตอกเพียงสิบเอ็ดก้าวเท่านั้นเองความสำเร็จก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ วันนี้ครับวิธีนะครับทำงานของคนรวยทำแบบไหนครับ วันนี้เนี่ย ผมกับอาจารย์พิริเชษฐ์กับผู้นำนะครับทั้งหมดเนี่ยทำแบบนี้ครับ เชิญคนมาซื้อของครับให้ผ่านร้านค้าตัวเอง ตอนนี้บริษัทของผมบริษัทนานาเดีย ของอาจารย์พิริเชษฐ์อะไรนะครับอาจารย์ครับ พีรการจำกัดนะอาจารย์นะ นะครับนี้ต้องเปิดบริษัทแล้วครับ แล้วก็เชิญคนมาซื้อสินค้าให้ผ่านรหัสตัวเองบริษัทกิฟลีนเปิดโอกาสให้เราเพียงแต่เราจะเปิดห้างใหญ่หรือห้างเล็ก นี่ได้มาจากน้องจำรัดน้องจำรัดนี่เป็นคนที่ไอเดียดีมาก ผมก็เลยเกรดเราทำแบบสม่ำเสมอแต่ว่าเราทำไม่รู้ตัวหรอกครับแต่ว่าสิ่งต่างๆที่พูดมามันเข้าหมดเลยผมทำงานในลักษณะแบบนี้ครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คนคนนี้เป็น Gold Star นะครับ ปัจจุบันเป็นตำแหน่ง Paradise ว่าที่ Executive แล้วครับคุณวิรัตสุวรรณะครับวันนี้มาด้วยขอพลังเสียงปรบมือให้ครับ นะครับ ทำงานลงภาคสนามแบบนี้เป็นต้นมา นี่คือนำทีมงานทั้งหมดที่ได้มาครับวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปหาอาจารย์พิริเชษฐ์ศรีพลังให้ท่านพูดให้นี่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้นำครับ ผมไปที่ไหนนะครับอาจารย์ก็เมตตาครับ และไปช่วยงานกับพันตำรวจโทสมนึกเดชรัตน์ไปถึงนู้นนะครับ เพชรบุรี ไปหาอบตนายกบ้านแหลมตี หนึ่งครับ ไปพูดอะไรก็ซื้อหมดซื้อหมดจนเราอาย เอาตัวนี้ก็เอาตัวนี้สงสัยเขาจะอยากให้เรากลับบ้านนะครับ ไอ้เราก็ง่วงเต็มสูบยุงก็เยอะครับ พอได้ Silver Star แล้วก็พากันกลับอย่างสงบเสงี่ยมครับ เนี่ยครับนี่พันตำรวจโทสมนึกเด่นรัตน์นะครับนะครับ เขาบอกว่าวันนี้นายร้อยห้อยกระบี่มานะครับก็บอกว่า นายร้อยเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งภรรยาหึงหวงมาก แต่ท่านเป็นคนดีที่สุดครับ ไปไหนไปกันบุกแหลกไปกันมีความสุขมากแต่เสียอย่างเดียวกลัวเมีย นะครับวันนี้ท่านมาด้วยพันตำรวจโทสมนึกและกับคุณนายประภาดาเดชรัตน์ครับคือตัวนี้ครับครับ ไปนอนไปกินไปกินไปนอนด้วยกันครับ เวลาท่านลองนะเห็นสาวๆเนี่ยป้อนะครับสายเดียวคุยผมก็ไปประกบถ้าท่านรู้แล้วชีวิตชะตาท่านจะเกิดอะไรขึ้น บอกท่านลองดีที่สุดเลยนะพูดเป็นคนมีมารยาทเป็นคนเข้าสังคมอะไรต่ออะไรเสียอย่างเดียวเขาแงะมาดูตั้งใจมากเลยกลัวเมียอ้าวมีเมียแล้วเหรอนะครับเสร็จเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เราเดินทางครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมไปช่วยสายงานผมก็ทำงานแบบนี้เป็น diamond นะผมไม่บอกผมเป็น diamond นะครับไปที่แพร่กษาบ้างอะไรไปเด็กพวกนี้ให้พาไปกับไปครับ แล้วก็ไปช่วยแบบนี้คือสร้างความสุขที่ไหนไม่เห็นเราก็เห็น ที่ไหนมันนอนอยู่เราไปปลุกเอาก็มี ไม่ปลุกไปปลุกมานั่งไม่ใช่ปลุกเอาขอโทษทีไอ้ผมก็จะลงแบบนี้อยู่เรื่อยนะครับเออไปปลุกขึ้นมานั่งฟังเราสาธิตคุยนะครับเออนะครับเพราะนั้นว่านี่นะครับคุณบุคคลท่านนี้นะครับเป็นบุคคลที่น่ารักมากนะครับไปไหนไปกันสจครับเนี่ยเป็นโอ้โหสบายมากไปไหนมาไหนเลยหุ่นสรพงษ์เลยครับวันนี้ท่านมาด้วยครับขอพลังเสียงปรบมือให้นะครับเป็น Gold Star ป้ายแดงครับ เป็นบอกมือปืนผมไปไหนไปไหนบอกกิฟฟลินไม่ต้องมือปืน มานั่งกับผมกินกาแฟจนจะเป็นเบาหวานครับเขา take care โอ้ดีมากเลยนะครับน้องๆนี่ครับเราเดินทางไปอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ ไปด้วยรถคันนี้นะครับไม่เอี่ยมเลยประหยัดน้ำมันที่สุดเติมน้ำมันเติมน้ำมัน หกพัน กว่าบาท เท่านั้นเอง ที่ช้ำชอกและสวมมาก ผมชอบปลูกยางพาราครับท่าน เป็นสามสิบกว่าไร่ผมไปพูดที่วังลีรีสอร์ทนกนางแอ่นรีสอร์ทนะครับที่สมบูรณ์เนืองรอดที่ท่านสมบูรณ์เชิญผมไปพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ไปเห็นยางพาราต้นละห้าสิบบาทโอ้โหฟักซื้อมาเต็มรถเลย และไปเจอที่บึงกาฬครับ ต้นละยี่สิบบาทครับอยากจะอ้วกเลยครับ ผมบอกให้ยังไงครับเมตตานะครับเมตตาติ๊บให้เรื่อยนะครับติ๊บให้เรื่อยนะครับติ๊บให้เรื่อยรถคนขับรถเจ้าของรถครับอัดมาได้เก้าสิบสองต้นแถมมาสองต้น ยังไม่มีที่ปลูกซื้อมาเฉยๆซื้อมาเพื่อสะใจตัวเองครับเออต้นละยี่สิบบาทเองจริงๆเขาต่อต้นละสิบแปดบาทนี่เรารวยแล้วเราไม่ต้องต่อครับเราให้เขาครับสองบาทสองบาท ห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำครับพอไปถึงชึบเราไปวันที่หนึ่งวันที่สองครับนี่บ้านของคุณนายหยาดนภาครับวันนี้ท่านมาด้วยขอพลังเสียงปรบมือครับนี่ครับนะ นะครับ ที่บึงกาฬรวยมากรวยที่รวยทางมากมายมหาศาลเลยผมไปครับ มีน้ำไอ้น้ำบึงโขงหลงเนี่ยนะครับเขาเปิดเป็นเวลา เราก็ไม่รู้ครับให้สุภาพสตรีคนนี้นะฮะอาบก่อนโชว์ตัวนิดหนึ่งครับคุณสายบัวคุณจิรวรรณเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับอาบน้ำไอ้ตัวน้อยๆนี่นะครับเราไปกันหกคนหกชีวิต หกชีวิตรวมกับผมหกหรือห้าวะเออห้าคิดว่าพญานาคอีกองค์หนึ่ง ห้าชีวิตผมให้อาบก่อนมันฟาดมาเกือบครึ่งครับ มันไม่คิดว่าผมไดมอนด์แกรนเนี่ยจะต้องอาบบ้างนะและพันตำรวจโทต้องออกอาบบ้างนะและสุดท้ายครับผมให้สามีเขาอาบเขาฟาดมาครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็เข้าไปผมอาบมา มาสามขันครึ่งครับ แล้วก็พันตำรวจโทสมนึกเดชรัตน์ตามหลักท่านอาบน้ำมากนี่อาบไปรู้สึกสามครึ่งเหมือนกันและสุดท้ายป๋าอาบเนี่ยขนาดนี้ครับหมดเกลี้ยงบ้องเลย โอ้โหนี่มันสุดยอดนี่คือคือไดมอนด์ทำงานครับนี่คือสถานที่ไดมอนด์นอนครับ ไปถึงสุขหัวผมนอนริมสุดประตูนี้นี่ครับสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิท่านรองก็นอนอยู่นี่ครับพันตำรวจโทสมนึกเดชนอนอยู่นี่แล้วก็เด๋อเด๋อนอนอยู่นี่แล้วจิรวรรณนอนอยู่นี่ครับแล้วก็นอนพัดลมตัวเดียวครับพัดลมหน้ากากไม่มีครับเสียงดังแก๊ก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 ทั้งคืนครับท่าน ผมบอกไม่ต้องสายมาให้ผมอากาศมันหนาวแล้วสายให้ท่านรองนู่นท่านรองตอนเช้าก็มาฟุตฟิตโฟไฟเลยเป็นหวัดครับเนี่ยนอนคุมโปงเลยเอ้ยสะใจมากนะครับนี่คือการทำงานมันมันมากครับพอวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าสิบหกกี่วันครับวันนี้ที่ห้า ไปครับขยายงาน ไปเจอน้องคนนี้แหละครับซึ่งเป็นสายงานของผมอยู่เซกา เป็น Gold Star เอ้ยเป็น Mercury ขอโทษที แล้วก็พาลุยงานครับ พาลุยงานนี่พาคนนี้มาครับนี่เก่งมากเป็น Gold Star ทำไมพี่ไม่ซื้อของมาให้หนูหน่อยไปซื้อเป็นเลยร้อยกิโลมาหนองคาย มาบ้านของคุณสต็อปบ้านคุณสต็อปนี่บ้านอะไรนะมุกดาหารหรืออะไรนะ สกลนครนะครับไกลมากแล้วบุกแหลกอย่างนี้เลยครับทำงานครับถึงได้หมดน้ำมันไป หกพัน กว่าบาทไปบุกแหลกตามป่าตามเขาครับแล้วไปเจอเนี่ยครับ ช้างเผือกในป่ามัน สิบปีที่ไม่เจอเพื่อนของจิรวรรณครับไปก็ไปฟาดข้าวก่อนบ่ายสามโมงเป็นข้าวเที่ยงครับเกือบตายหาที่ซื้อไม่มีท่านหมวดเลยถ้าหมวดไปตายแน่ไปเข้าไปโรงพักไปหาเพื่อนของท่านรอง ไปเยี่ยวไปอะไรที่นั่นแหละครับหาข้าวกินก็ไม่มี โอ้สุดยอดมันมากแล้วไปที่เขาทำกับข้าวไว้รอโอ้โดดใส่ไม่มีการพูดกันเลย
แค่ยกแรกค่ะคุณผู้ชมเข้มข้นถึงขนาดนี้เลยค่ะกับการคิดบวกในสไตล์ของคุณขจรค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ